จังหวะนี้โอ้โหวันนี้เสนอลีลาการกระชากลากลุยของลามีนยามาลครับ แล้วเหนียวโอ้โหแตะลอดดากครับ โอ้เขาแทบสุดครับแนวรับของบาเลนเซียครับ โอ้ครับ แล้วดอกนี้ดึงหลบโอ้โหนี่ท่าประจำของแกครับแล้วโอ้โหเนี่ยปาดเข้ามาเนี่ยโอ้โหจ่ายหลอกด้วยสายตาครับ โดนลุมสองครับเอาไม่อยู่ครับ3-4แล้วก็เข้ากลางมาโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้เนี่ยแกยังล็อกแล้วก็ไถไปได้เรื่อยครับ โอ้โหสเต็ปเท้านี่สุดๆเลยครับ เนี่ยครับดึงจังหวะหลอก1-2เนี่ยครับ โอ้เปลี่ยนจากรับเป็นรุกครับ เนี่ยครับเกมโต้กลับก็ไม่ธรรมดาครับนี่ครับโอ้โหล็อกแล้วก็ เลี้ยงจี้เข้าหากรอบเขตโทษครับ ยังไงครับจ่ายไหมแล้วก็โอ้โหซัดเองครับโอ้โห